อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการฮาลาลมาร์เก็ตครับ รายการที่จะบอกถึงธุรกิจดีๆและสินค้าที่มีประโยชน์นะครับแน่นอนครับถ้าไม่มีประโยชน์ผิดหลักการไม่มีฮาลาลนะครับเป็นฮารอมเราไม่มาบอกนะครับสำคัญครับแล้วก็แน่นอนนะฮะวันนี้ผู้สนับสนุนรายการนะครับยังคงอยู่เหนียวแน่นนะครับยังตัวเลื่อนอยู่ข้างล่างนี่ดึดดึดดึดท่านก็ดูแล้วกันนะครับเพราะมันเยอะมากตอนนี้เอาที่จำได้คือสถานตรวจนะครับสภาพรถยนต์ ดี ซี พี หนองจอกนะครับบริหารงานโดยท่านนายกสมาคมนะครับสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยท่านนายกสมาคมท่านวีระซอเซนนะครับก็เนี่ยสนับสนุนเราคือว่าตอนนี้สนับสนุนกันเองก่อนนะครับแล้วก็ยังมีกาแฟปู่สู้ ปู่ยังสู้แล้วท่านล่ะสู้หรือเปล่า <laughs> ติดต่อได้นะครับราคาพิเศษ ของหลักร้อยแต่สรรพคุณนี่ไม่อยากพูดเลยนะครับคุ้มนะฮะ ไม่กี่ตังเองนะครับคุ้มนะฮะผมลองทานมาแล้วกับกาแฟปู่สู้นะครับอ่ะนะฮะก็ใส่เสื้อ Smile ExPost มานะครับก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง Smile ExPost แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้มีผู้สนใจนะอยากเปิดระบบมากมายนะอยากเปิดเป็นจุด drop เปิดเป็นเปิดร้านนี่เยอะมากแต่ด้วยสถานการณ์นะครับโควิดตอนนี้ผมไม่อยากจะทำคลิป เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับว่าใช้ระบบยังไงทำยังไงนะครับท่านดูคลิปก็เปิดกิจการได้เลย นะครับเดี๋ยวจะให้เราไป train up ไปสอนเนี่ยตอนนี้มันลำบากเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าเคส by เคส ให้สถานการณ์มันเบาบางลงนะครับแล้วก็จะบอกว่าที่จะเปิดนะที่ต่อมานะครับหลักๆเลยตอนนี้คุณตรงนะครับที่สมุทรสาครนี่ก็จะเปิดนะครับคือเขาเปิดอยู่แล้วนะครับตอนนั้นเป็น Smile Express คือต้องบอก Smile ExPost เนี่ยระบบเนี่ยนะมีมาห้าปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมีแต่แต่ก่อนเป็น Express นะครับแล้วคุณนวัชชัยเนี่ยใช้แล้วก็ มีปัญหากับชีวิตนิดนึงนะครับสะดุดไปนิดนึงนะก็จะหยุดหยุดการใช้ระบบนะครับหยุดการใช้ระบบไป นะฮะแล้วผมเองก็ พูดง่ายๆนะครับเห็นว่ายังมีประโยชน์ระบบนี้ยังมีประโยชน์อยู่แล้วคุยคุยคุยคุณธวัชชัยว่าผมอยากจะเอาระบบนี้มาใช้แล้วก็ให้ทุกคนในประเทศเนี่ยได้ใช้ด้วย ผมเองนะครับขายไก่ขายสินค้าแปรรูปด้วยนะครับก็อยากจะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายผมเชื่อว่าเอ๊ะถ้าผมลดเนี่ยคนอื่นก็ลดได้นี่ผมเลยเปิดโอกาสนะครับผมไปจดอ่าเขาเรียกว่า ทำสัญญากับไปรษณีย์ไทยนะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมหาชนเนี่ยทำสัญญาเกี่ยวกับทำเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซด้วยกันเนี่ยนะครับก็เอา rate ตัวเนี้ยไปให้ทุกคนเนี่ย ทุกคนนะฮะที่ประกอบสินค้าขายสินค้าอยู่หรืออยากเปิดกิจการเนี่ยให้ได้ใช้ระบบ Smile ExPost นะครับนี่คือความ ความอยากเห็นเศรษฐกิจไทยให้มันดี ครับผมเชื่อว่าในในสภาวะโควิดอย่างนี้ทุกคนแย่นะครับ คือมีคนรอดไม่กี่คนหรอกนะฮะ <laughs> ผมพูดได้กี่นับหัวกันได้เลยนะช่วงนี้นะครับแต่เชื่อเถอะครับมีอีกหนึ่งธุรกิจ ที่มาแรงแซงทางโค้งคือธุรกิจขนส่งถ้าถ้าท่านเข้าถูกจังหวะท่านเข้าใจนะครับท่านไม่ใช่เพียงแค่ นำสินค้า walk in อย่างเดียว ท่านนำเรทราคาแล้วเนี่ยนะครับไปส่งต่อนะครับไปนำไปใช้ได้ด้วย ที่ผมพูดนะคำว่าด่วนถูกง่ายนะผมอธิบายไปแล้วเนี่ยนะครับเรา ท่านจะมีส่วนลดได้ discount ส่วนลดจากระบบระบบ Smile Post กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อนำไปใช้ที่ไปรษณีย์ไทยทุกสาขาและไปรษณีย์ไทยทุกวันนี้นะครับเร็วมากเพราะเราเป็นระบบอีคอมเมิร์ซ ถ้ายังตกใจเลยนะครับถ้าเจอของระบบ Smile Post แล้วพนักงานไปรษณีย์ไทยไปส่งเนี่ยท่านตกใจเอ้าโอ้โหอันนี้ไปรษณีย์ไทยจริงเหรอทำไมมันเร็วขนาดนี้ ยิ่งระบบหนึ่งนะที่อยากแนะนำคือระบบ ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางเนี่ยนะครับ อันนี้เร็วนะรวดเร็วมากนะครับ บางคนโอ้ถ้าบอก ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยนี่ ไม่เอา <laughs> ไม่นะ ไม่เอานะ <laughs> ท่านต้องคิดใหม่ทำไมฮะ ระบบ ซี โอ ดี ไปรษณีย์ไทยอยู่นี่เร็วมากเราใช้ไปรษณีย์ไทยนะครับในการเรียกว่าไปเก็บเงินปลายทาง แล้วค่า service ยังไงนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละฮะ ถ้าเขาเรียกว่าไม่ถึง หนึ่งพัน บาทก็คิดค่าบริการสามสิบบาท ถ้าเกิน หนึ่งพัน ไป สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพัน คิดสามสิบบาท ง่ายๆคือทางไปรษณีย์เขาคิดนะครับแต่ผมไม่ได้คิดทางบริษัทเป็นฟาร์มมาร์เก็ตติ้งเจ้าของระบบ Smile Post เนี่ยไม่ได้คิดนะครับ แต่เราจะอำนวยความสะดวกในการคืนเงินให้ ถ้าไปรษณีย์ไทยนะครับไปเก็บเงินปึ้งเมื่อไหร่นะครับหนึ่งวันถึงสองวันทำการเราคืนเงินให้เลย เราเป็นบริษัทเอกชนนะฮะนะฮะเราทำตัดสินใจอะไรได้อย่างว่องไวต้องยอมรับนะว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาเป็นระบบเขาเรียกรัฐวิสาหกิจของภาครัฐด้วยเอกชนกับภาครัฐรวมกันนะครับ เกิดการตัดสินใจหลายๆอย่างอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่เรามาเสริมเติมเต็ม นะครับเขาเรียกว่ามาอุดรอยรั่วต่างๆนานานะครับที่เป็นที่คนทั่วไปอคติกับไปรษณีย์ไทยเราอุดรอยรั่วยังไงเราก็จะสนับสนุนนะครับ บริษัทของคนไทย ยังไงเราก็จะสนับสนุนองค์กรของประเทศไทย เพราะเป็นอย่างนี้นะครับองค์กรต่างชาติต่างๆนานาที่ท่านเห็นได้เงินเขาก็กลับบ้านเขาครับเขาไม่ได้สนใจอะไรกับประเทศเรานะฮะ แต่ถ้าไปรษณีย์ได้ก็กลับคืนสู่สังคมครับ Smile ExPost ได้ก็กลับคืนสู่สังคมเพราะเราอยู่ได้บนผืนแผ่นดินไทยเราเกิดที่นี่เราหากินที่นี่แล้วเราก็ต้องตายกันที่นี่เนี่ยแหละครับไปไหนกันไม่ได้นะครับจะโคตรโควิดขนาดไหนผมก็ขอตายที่นี่ไม่ขอย้ายประเทศไปไหนนะครับ จะวัคซีนจะช้าจะอะไรหน่อยนะครับก็เอารุ่มอร่วยกัน เพราะงานหมู่มากนะครับ นะครับพูดถึงวัคซีนอยู่จะไปโอละพ่อไปคนละเรื่องกันเนี่ยนะฮะ จะไปโยงกันมึงนะครับไม่เอานะครับเมียเมียมีพูด <laughs> พูดเกี่ยวกับเรื่องฮาลาล ฮาลาลมาร์เก็ตพอแล้วอย่าไปซีโนแวค <laughs> อย่าไปโบนาน่า <laughs> นะครับก็ ลงทะเบียนไปแล้วนะครับก็ยัง ยังไม่ได้คิว นะครับเดี๋ยวก็จะถ้าเอกชนมาก็จะไปฉีดเอกชนนะ เข็มมา สองพัน เนาะ โอ้ สองรอบก็ สี่พัน เนาะ <laughs> เอกชนเนาะรัฐบาลฟรีเนาะ แอ็กซ์ต้าชิโนแวคนะครับเห็นลุงก็ฉีดโชว์อยู่นะ น่าจะปลอดภัยล่ะ <laughs> เชื่อไหมฮะเชื่อละกันนะครับแหมลุงก็ ฉีดโชว์ทั้ง โชว์วีซ่านี่จะไปต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนเนี่ยผมรู้นะคิดอะไรกันอยู่ <laughs> อ้าวมาเข้าเรื่องสมัยโพสเราไม่จะไปวัคซีนทำไม อ่านะครับต้องบอกว่าเนี่ยผมเปลี่ยนเสียงเลยนะฮะ มีคนสนใจเปิดนะครับเยอะเลยคุณตรงเนี่ยกับสมุทรสาครนะครับเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยววันเร็วๆเนี้ย ก็อาทิตย์เนี้ยภายในอาทิตย์เนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับนะขึ้นไปดูขึ้นไป train ว่าแกเป็นแล้วนะครับแล้วก็ปลอดภัยใส่แมสกันเลยนะฮะก็ขึ้นไปดูแกหน่อยนะครับก็ไป train นิดหน่อยแล้วก็เปิดได้เลยแล้วก็จะทำโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับใครเห็นคลิปผมนะคลิปนะเราผมทำโฆษณาให้ทุกที่นะครับอันนี้ติดโควิดหรอกไม่งั้นไปทั่วประเทศ เดี๋ยวจะมีหาดใหญ่อีกนะราชบุรีอีกนะลพบุรีอีกนะนะครับที่เหนือเลยอีกนะนะครับนนทบุรีก็จะเปิดนะนะหลายๆที่นะครับ เอ่อธนบุรีนะฮะแถวธนบุรีนะครับแถวฝั่งนู้นเนี่ยแถว นู้นน่ะแถวนครปฐมก็มีแล้วนะฮะ คุณเจตอืมนะฮะแล้วพูดถึงคุณเจตนะครับเดี๋ยวขอเมาส์มอยหน่อยนอกจากจะเปิดร้านนะครับ สวัสดีมาร์เก็ตฟู้ดนะครับคุณเจตตอนนี้ก็ทำขนส่งด้วยเดี๋ยวผมจะคริสต์หน้านะครับแหมในคริสเนี่ยพูด คลิปละกันแหมคริส <laughs> จะได้ภาษาอังกฤษคำไทยทำนะโอ้ดูโกอินเตอร์น่าดูนะครับก็จะพูดเกี่ยวกับระบบขนส่งสมัยโพเราไม่ได้มีแต่ใช้ระบบอย่างเดียวนะครับเรามีระบบขนส่งด้วยและเราลิงก์ เราลิงก์โดยตรงนะครับกับ เอ ไอ เอส และ Skyfox ครับ อันนี้ใครมีรถนะครับอยากเปลี่ยนรถท่านนะให้เป็นระบบขนส่งที่มาตรฐานก็ติดต่อที่ Smile ExPost มา อย่างนี้เลยนะครับเรามีบริการหลากหลาย รูปแบบนะครับ นะหลากหลายรูปแบบมากนะครับคือผมเชื่อไหมว่าผมพูดเกี่ยวกับ Smile Post เนี่ยเกือบปีแล้วนะ ยังพูดไม่จบพูดไม่หมดเพราะมันมีมุมที่พูดเยอะนะฮะไม่ใช่ระบบขนส่งของคนไทยด่วนถูกง่ายมันมีมุมเนี่ยแต่เฉพาะที่สถานีเนี่ยก็สองสามเดือนแล้วมั้งฮะสองเดือนตั้งแต่เดือนรอมฎอนนะครับลากยาวมานะพูดทุกวันนะกินเอานะฮะ มันมีอะไรให้พูดเยอะไหมล่ะมันมีนะครับ นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้า ใครนะครับอยากจะเปิดระบบ Smile Post และ นะครับใช้บริการ Smile Post นะครับก็อยากรู้ว่า Smile Post มีสาขาไหนบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันไหนผมจะตัดต่อในในคอมนะครับแล้วก็จะเนี่ยบอกเลยมีที่ตรงนี้มีรูปให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ คือผมก็ไปมาทุกที่นะครับแต่ระยะหลังๆเนี่ยที่ไม่ได้ไปอย่างอุดรหนองคายเนี่ยไม่ได้ไป นะครับอำเภอศรีดาเนี่ยนี่ยังไม่ได้ไปนะครับแต่ก็จะไปทุกที่นะครับ เนียดไปแล้วนะครับว่าจะไปทุกที่นะตั้งใจไว้นะครับจะไปทำคลิปให้ทุกที่เลยแต่เนี่ยให้สถานการณ์มันเบาบางลงแล้วผมได้ฉีดวัคซีนเหมือนลุงก่อนแล้วผมก็จะไปวันนี้นะครับแม่มินเมเหลือเกินนะครับไปก่อนดีกว่านะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วพบเจอกันใหม่ครับเมื่อชาติต้องการ